สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่ยังไม่หลับ ขอต้อนรับเข้าสู่ คืนสยอง คืนที่ทุกเงียบงันอาจซ่อนเสียงคร่ำครวญจากอีกภพ และคืนนี้เรามีสายจากนายพี ผู้มีประสบการณ์ที่เรียกว่า เกือบเอาชีวิตไม่รอด รับสายเลยครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่โอง ผมชื่อพีครับ
สวัสดีครับคุณพี คืนนี้คุณมีเรื่องอะไรอยากมาแบ่งปันผู้ฟังของเรา
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนครับ ตอนผมไปรับงานซ่อมบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดลำปาง เป็นบ้านไม้เก่า สภาพโทรมๆอยู่ในป่าลึก เจ้าของบ้านจ้างให้ผมไปซ่อมหลังคา แต่ขอแปลกมาก เขาบอกว่า ห้ามอยู่หลัง5 โมงเย็นเด็ดขาด
โอ้โห ฟังดูไม่ธรรมดาแล้ว ทำไมเขาถึงห้ามล่ะครับ
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันมีบางอย่างอยู่ บางอย่างที่ไม่อยากให้คนอยู่ตอนพระอาทิตย์ตก แต่ผมไม่เชื่อครับ วันนั้นงานมันไม่เสร็จ ผมเลยอยู่ต่อถึงค่ำ ตอน6 โมงกว่า ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่บนชั้นสอง ทั้งที่ไม่มีใคร ผมขึ้นไปดู ไฟดับครับ มืดสนิท แต่ผมเห็นอะไรบางอย่าง นั่งหันหลังอยู่หน้าห้องน้ำ ตัวผมผอม ผมยาวๆ ใส่ชุดสีขาวขาด
คุณพี คุณแน่ใจใช่ไหมว่าคุณตาฝาด
ผมคิดอย่างนั้นจนเธอหันหน้ามา ครับพี่ ตาไม่มีลูกตาเลย หน้าขาวซีด มีแต่รอยยิ้มกว้างถึงใบหู แล้วเธอก็พูดว่า อยู่ต่อสิ ฉันเหงา
คุณพี แล้วคุณทำยังไง
ผมวิ่งลงมาเลยครับ แต่ข้างล่างไฟดับหมด ไม่มีแม้แต่ไฟฉาย แล้วเสียงก้าวเท้าบนบันได มันดังลงมาตามผม ทีละก้าว ทีละก้าว ตอนนั้นผมร้องไห้เลยครับ วิ่งออกมาทางประตูหลัง จนไปถึงถนนใหญ่
คุณพี แล้วตอนนั้น คุณไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ไหมครับ
ร่างกายไม่เป็นอะไร แต่ตั้งแต่นั้นมา ผมฝันเห็นเธอทุกคืนวันพระ เธอยืนอยู่ปลายเตียง และพูดคำเดิม อยู่ต่อสิ ฉันเหงา
ขอบคุณคุณพีสำหรับเรื่องเล่าคืนนี้ ขอให้ทุกคนระวัง เวลาเดินทางไปบ้านร้าง บางสิ่งไม่อยากให้คุณจากไป คืนนี้ คืนสยองต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคืนที่คุณอาจหลับไม่ลง